ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องต้องสรวิศนะครับ วิถีคน เล่นพระนะ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อรวยวัดตะโก เป็นเหรียญกฐินปีห้าสี่นะ หรือชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่ง ก็ เรียกว่าเหรียญหน้ายักษ์นะทำไมถึงเรียกเหรียญหน้ายักษ์นะ เป็นเหมือนชื่อเล่นนะ ไม่ได้เอาลบหลวงพ่อมาลบหลู่นะ ใบหน้าหลวงพ่อจะจะดุดุหน่อยฮะ <laughs> เขาเลยเรียกกัน ว่าเหรียญหน้ายักษ์นะครับผมเป็นที่มา ประมาณนั้นอ่ะก็มาดูกันเลยอ่าเข้าคู่ดูจุดกันเลย ดูความคมชัดเหรียญรุ่นรุ่นนี้เหรียญรุ่นนี้ ก็มีเก๊ครับผมแต่ว่าเก๊ไม่ดีนะ ผมจบนี่ผมจบตรงนี้เลยผมจบตรงโค้ด นะเนี่ยสิ่งที่ผมจบนะผมจบความคมชัดทั้งหมดนะ โดยองค์รวมทั้งหมดเลยผมจะพูดแบบว่าเอาแบบใจความแบบสั้นๆง่ายๆเลยคือผมจบองค์รวม ผิวพระเป็นยังไงความคมชัด แล้วผมก็จะมาดูตรงนี้เลยนี่ นี่ผมดูตรงพื้นเหรียญตรงนี้นะ มันจะเป็นเส้นนะในบล็อกนะการแกะบล็อกกับโค้ด โค้ดเนี่ย อ่ะองค์เนี้ยอ่ะเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าองค์เนี้ยค่อนข้างค่อนข้างจะตอกเต็มโค้ดนี่เต็มอันนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยเต็มใบเท่าไหร่จะโค้ดจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ จะดูนะดูพื้นเหรียญกับจำตัวโค้ดนะอ่าเอาหลักๆเลย เราจะให้ดูให้จำเลย ว่าเห็นไหมครับ เห็นพื้นเหรียญไหมข้างหู เนี่ยข้างหูหลวงพ่อเนี่ยพื้นเหรียญนะผมจะดูตรงเนี้ย พอดูตรงนี้แล้วผมดูดูองค์รวมก่อนนะดูองค์รวมก่อนองค์องค์รวมทั้งหมดนะดูหน้าดูหลังแต่ว่าผมจะ ชี้จุดเลยเนี่ยเนี่ยนะ ข้างหูเดี๋ยวดูทั้งสองข้างเลยอันนี้โค้ดเต็มใบอ่ะเนี่ย นะผมดูองค์รวมแล้วพอผม ดูตรงเนี้ยเห็นนะ ดูในบล็อกนี้แกะไงดูคมอะความความคมชัดนะดูดูที่เหรียญดีกว่า เนี่ยดูแค่นี้เอง ผมดูแค่นี้ง่ายๆเนี่ยเห็นป่ะครับ ดูรอยแกะบล็อกข้างหูหลวงพ่อนี่เส้นวิ่งแล้วก็ดูโค้ด โค้ดต้อง ต้องคมเห็นปะ คมยังไงอ่าดู ตอกปุ๊บ ส่วน ขาดส่วนเกินของโค้ด รูปร่างเป็นยังไงนะ อ่าอันนี้ตอกเต็มอ่าดูตอกไม่เต็ม นะ อ่าเห็นไหม อันนี้ตอกไม่เต็ม ยังไงมันโค้ดตัวเดียวกันอ่ะมันหนีกันไม่ออกอยู่แล้ว เนี่ยผมดูตรงจุดเนี้ยดูความคมชัดทั้งหมดเหรียญเก๊เก๊ไม่ดีนะโค้ดนี่เบอร์ไม่คมชัด เราก็ต้องดูขอบเนี่ยสิ่งสำคัญเลยองค์ประกอบของเขาทั้งหมดอ่ะเราก็ต้องดูทั้งหมดว่าเป็นยังไงอะไรยังไง มาดูตาเปล่าก่อนก็แล้วกันเนาะ เนาะ นะ ขอบจะเป็นขยักหน่อยนะขอบข้างเนี่ยจะขยักมีระยะ เห็นไหมครับมีระยะ ของเขาอย่างนี้ อืมเห็นไหมครับอืม อ่ะเอาไว้พิจารณาได้โอเคนะ พิจารณาโดยรวมดีกว่าเห็นไหมครับ เห็นไหม ดูความเรียบร้อยนะ ดูธรรมชาติของขอบตัด ไม่ต้องไปดูจุดใดจุดหนึ่งดูตรงโค้ดอย่างเดียวตรงที่ผมบอกอะนะผมจะย้ำเลยนะเป็นสิ่งที่ผมดูเหรียญแท้ดูความคมชัดเรียบร้อยแล้ว ย้ำนะครับองค์รวมยังไงเราดูองค์รวมทั้งหมด เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู เพราะเหรียญเหรียญรุ่นนี้ที่มันทำเลียนแบบออกมามันก็ ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะแต่ ผมว่าตรงโค้ดอะยังไงมันตายโค้ดหมดอะครับผม ถ้าเราแม่นโค้ดแล้วอะไรแล้วเนี่ยองค์รวมทุกอย่าง นะความคมชัดทุกอย่างจบ จบที่โค้ด นะพระมีโค้ดจบโค้ด ไม่ต้องไปจบอะไรมากครับผม คือที่ผมบอกอย่างเงี้ยคือแบบว่า เอ่อ เวลาเราจำพระเราจะได้จำได้หลายๆอย่างเราไปจำตำหนิตรงนั้นตรงนี้ อะไรอย่างนั้นน่ะคือมันมันไม่ใช่หรอกครับผม ผมผมเนี่ยยังเคยเคยโดนคนไม่เป็นเนี่ยสวดพระมาแล้ว ก็บอกไม่มีตำหนิตรงนั้นมันมันไม่ใช่ เอาจริงๆแล้วเราดูความคมชัด แล้วก็จบโค้ดทุกอย่างใช่หมดโอเค ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมคลิปต่อไปนะเดี๋ยวผมจะเอาพระแท้มารีวิวแล้วก็จับคู่ดูจุดกัน โอเคครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ